สวัสดีค่ะป้าอ้วนบ้านบ้านเด้อจ้าเด้อมา มากินข้าวผัดใส่ไข่ ไม่ใส่อะไรอีกเลย <laughs> ตอนนี้ดูแลความดันอยู่จ้ะ ควบคุมอยู่ <laughs> มา มากินกับป้าอ้วน กินไปงั้นแหละ <laughs> ผักก็บ่มีมื้อนี้ ป้าอ้วนน่ะเป็นหลายโรค <laughs> เบาหวานความดันไขมัน ไทรอยด์ มีหมด <laughs> ก็เลยกินอิหยังก็กินลำบากตอนนี้จ้ะ ของทะเลก็บ่ได้กินหมอห้าม ก็แซ่บอยู่เดะ ผัดใส่ไก่ใส่พริกไทย ใส่แค่นั้น <laughs> ไข่กับข้าวนี่มันสิแบบ เข้ากันเดะ มันสิกลมกล่อมตามธรรมชาติของเขาอะ แซ่บพี่น้อง ป้าจงเคยกิน ป้าเปิ้นกินไข่ต้มกับข้าวเหนียวอะ กินแต่ไข่ต้มซื่อๆบ่ใส่หยังก็แซ่บพี่น้อง หอมพริกไทย กินบ่เบิดดอก กินเนี่ยกินได้บ่หลาย ช่วงนี้บ่ค่อยสบาย วันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หมอกนัดป้าอ้วนอีกแล้ว ตรวจสุขภาพ ใหญ่ประจำปีแล้วก็ ไปตรวจไทรอยด์จ้ะ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย